งานแต่เช้าเลย
สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะไปต่อนกอีกเหมือนเดิม นะครับแต่
ไม่ได้นะครับ
พ่อบัตรนี่หมานแล้ววันนี้
งานแต่เช้าเลย
นะครับอ่าหนึ่งเฉลยนะครับ ตัวเมื่อวานนี้
ได้มา เอาได้เมื่อเช้านี่สิ
ฮะโอ้อ่า
ต่อได้เมื่อเช้านี้
<laughs> อ่า ที่ได้เมื่อวานนี้ก็คืออ่ามอบนะครับ ฉันทานุมัตินะครับให้ พ่อบัตรนะครับ ไปดูที่บ้านยังไงตัวนี้เข้ากี่รอบเมื่อวานนี่
สามรอบนู่น
เข้าสามรอบ
รอบที่สามรอบที่สี่ก็ได้
อ่า สุดท้ายไปไหน
ไปหาไอ้อ่าง ไอ้อ่างจัดการเลยวันเนี่ย
<laughs>
รอลุ้นอยู่
เออ อ่าอ่า
อ่ะ
เป็นไงโอเคเนาะ
โอเคโอเคเอาไป
ครับผมอ่าก็
อยู่ไว้ก่อนตอนเย็นค่อยเอา
อ่า ให้พ่อบัตรนะครับ
น้ำมันใส่
เอากรงมาใส่ เนาะ
น้ำมันใส่มันเลย
อ่าไม่ต้องใส่หรอกมั้งนะไม่เป็นไรหรอกมั้ง
โอ้ย พ่อแหง
<laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปใส่น้ำครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ป่าเนาะพ่อบัตรเนาะ
พ่อแหงตายอย่างกลับมา
ครับผมครับผม พ่อมา ที่ป่าแล้วนะครับพ่อบัตรจะใส่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยตัวนึงไอ้ตัวนึง
อ่า ครับผมก็วันนี้ก็ มารื้อฟื้นนะครับวิชาเดิมก็คือวิชาที่ อ่าสายปีนนะครับเอามาอีกหนึ่งตัว นะครับก็ ไม่รู้ว่าจะปีนไหวหรือเปล่า <laughs> อ่า
เดี๋ยวรถหน่อย
อ่า <laughs> น้ำหนักเยอะนะครับ แต่ก็คือถ้าไม่เอามาอย่างนี้คือไม่ได้ฝึกนะครับนกวันนี้เอาเจ้าหลิวนะครับเจ้าหลิวตันมานะครับของพ่อพั่วนะครับเจ้าไม้เศร้านั่นเอง นะครับลองดู นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับบริเวณก็เหมือนเดิมครับผมอ่าเป็นบริเวณโคกนะตีนภูครับผมนี่ภูเขาอยู่ใกล้ๆนี่นะครับ อ่า ก็พอมีครับนกพอมีแต่ว่ามันลมวันนี้นะครับลมแรงครับวันนี้ ฝนไม่มีแต่ว่าลมแรงนะครับนี่คืออีกประเด็นหนึ่ง นะครับแต่ก็ดีกว่าฝน นะครับดีกว่าฝนอยู่ นะครับเอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผม พางพะเนี่ยแล้วก็ไปปีนไปปีนต้นก่อนนะครับวันนี้ <laughs> เอาต้นไม่สูงครับผมเอาเดี๋ยวรอชมผลงานครับวันนี้ ครับก็ขึ้นต้นไม้มาเรียบร้อยแล้วครับผม ไม่มีใบไม้พลางเลยนะครับผม ก็จะเอานี่แหละครับต้นมะกอกนี่แหละครับพลางนะครับ แต่พอดีว่า ต้นมันสูงนิดนึงนะครับก็เลย มาพางบนต้นไม้เลยครับผม อ่าใช้วิชามาร นะครับพางพะเนียดบนต้นไม้ครับเอาใบมะกอกนี่นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมาย นะครับเอามา ฝึกมาไล่ไปเรื่อยๆนะครับเจ้าหลิวตัน ของพ่อพั่วนะครับ อ่ะยังไงเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับ อ่าดูเหมือนว่าจะ มีคนมาใส่ครับต้นนี้เห็นไหมครับนี่กิ่งนี้หักลง นะครับนี่มีคนมาใส่นกอยู่ผมว่า นะครับเอาไม่เป็นไรครับผมหมานใครหมานเรานะครับ <laughs> เอาเดี๋ยวญาติพรางพะเนียดบนต้นไม้ก่อนนะครับผม พรางเรียบร้อยแล้ว พรางบนต้นไม้ครับขึ้น ใส่ต้นมะกอก นะครับ นี่นะครับการใส่ของผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้ นะครับดูครับข้างหลัง ปิดไว้นะครับหนาๆอันตรายนะครับนี่ นะครับก็เปิดหน้าไว้อย่างนี้นะครับผมข้างหน้าก็ ทำบางๆไว้ครับข้างหน้านะครับ แต่งออกอีกก็ได้นะครับผม ให้บางที่สุด นะครับ นะครับนี่ มีปากปลายแค่นี้นะครับอ่า บางๆแต่ข้างหลังก็คือ ปิดให้ดีๆ นะครับไม่งั้นเผื่อกระปูหรืออะไรเข้านะครับก็จะช่วยป้องกันได้ นะครับเปิดหน้าไว้นะครับประมาณนี้นะครับผมถือว่า พะเนียดนี่ถือว่าสั้นนะครับพะเนียดเป็นพะเนียดรุ่นเก่านะอันนี้ของ อ่า เซียนสิทธิ์นะครับนี่แหละนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอ่ะ เอายังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลงข้างล่างก่อนนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดครับผมทางบนต้นไม้นะครับย้ายที่ครับ ตรงนี้ พ่อบัตรบอกว่าไม่ประทับใจ นะครับดูครับผม ดูดบุหรี่
เข้ายาก่อน
อ่าเข้ายาก่อนว่าอย่างนั้นนะครับเป็นไงพ่อเราจะไปที่ไหนต่อที่นี่
ยังไม่มีโปรแกรมเลย
เออ
ไปเรื่อย
อ่ะ มดเยอะเนาะแถวนี้เนาะครับต้นต้นไม้ที่ พอใส่ก็มดเต็มเลยนะครับแถวนี้เนาะ เอาเดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันเป็นไงบ้างอาจารย์หมูนี่นกใหม่ครับวันนี้
ครับคันดีคันดี
ประทับใจไหมวันนี้
ประทับใจครับ
อ่าครับก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ
ครับครับถึงใจอยู่
อ่ะยังไงเดี๋ยวก็ย้ายที่
ครับ
ไหนว่ากันใหม่เนาะครับผมอ่าเดี๋ยวเจอกันนะครับที่ป่าใหม่นะครับผม
ครับ
ก็สวัสดีนะครับตอนสี่โมงเย็นนะครับผมนกก็เหยียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับครับลุ้นนะครับลุ้นนะครับกับพ่อบัตรกับจานหมูนะครับวันนี้ก็ถือว่า สำเร็จอีกแล้ว นะครับผมเจ้าสองนะครับเดี๋ยวไปเอานกครับผมลอยแล้วนะครับเสียงพะเนียดเปี้ยเลยนะครับนี่อยู่ใกล้ๆนะครับ อ่าผมไม่กล้าเอากล้องมาถ่ายเลยนะครับผม ลุ้นตัวโกงเลยนะครับผม เฉลยนะครับตัวที่ได้เมื่อวานนะครับที่ไปต่อกับพ่อบัตรนะครับก็ให้ พ่อบัตรเรียบร้อยนะครับเพราะว่าเห็นแกอยากได้นะครับอันนี้เห็นแกบ่นนะครับว่า อยากได้นะครับเฉลยก็เลยเอ้าให้กันไป นะครับของเล่นครับผมวันนี้ก็จัดอีกแล้วครับผม เอ้ายังไงเดี๋ยวไปดูนะครับใต้ต้นนะครับตัวนี้โดนใจนะครับตัวนี้คือเสียงกลางหอง นะครับเมื่อวานก็โดนใจครับผม แต่ว่าโดนใจพ่อบัตรมากกว่านะครับนู่นครับผม ดินปุบบับปุบบับอยู่ครับผมนกเข้ากลางต้นก่อนนะครับ อ่าเข้ากลางต้นแล้วก็ลงมา เหยียบนะครับผม ดูครับผมกว่าจะลงได้ครับผมนก บินข้ามไปข้ามมาอยู่ครับ นี่นะครับ เข้าตรงนี้ก่อนนะครับนี่ริมนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เงียบคูด้วยกันแล้วก็เงียบแล้วก็โดดเลยนะครับผม ก็ถือว่าเรียบร้อยยังไงเดี๋ยวเอานกลงมาดูครับผม นี่ครับผมเฉลยนะครับ ติดเมื่อกี้เลยนะครับผม โอ้ ดูครับ ตัวใหญ่นะครับนกเสียงกลางหองนะครับผม สูสีกันกับเจ้าสองผมนะครับสูสีกันเลยนะครับนก นะครับสุดยอดนะครับวันนี้เก็บแล้วครับอีกหนึ่งแต้มนะครับดู สนับปีกครับ อ่า สวยกว่าเมื่อวานอยู่ครับนกนะครับเพราะว่านกมันออกเป็นโทนสีแดงอยู่นะครับ นะครับดูครามดูอะไรก็ เป็นไงบ้างนะครับดูใต้ตูดสินะครับอู้ผม คามลึกอยู่ครับคามลึกอยู่นะครับโอ้นี่เก็บเก็บเก็บ <laughs> ตัวนี้นะครับ คามลึกคามลึกดีครับ อืม ดูนะครับมีเส้นสอไหมคงไม่มีนะครับ อืมครับอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตปลดนกครับผม มาดูครามนะครับผมครามลึกนะครับผมเกือบชนเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ อืมนะครับ ดูครับผมเกือบชนกันเลย นะครับนี่เก็บแน่นอนนะครับดูลายเม็ดคอแต่กระจายดีนะครับนกตัวนี้ นะครับ หางก็ใหญ่ดีครับผมขนแน่นดี นะครับสนับปีกก็มนกลมนะครับ เป็นแบบใบขี้เหล็กนะครับ นี่ เบื้องต้นนะครับก็ดูได้ประมาณนี้แหละครับผม อ่าส่วนจะเป็นต่อหรือไม่เป็นต่อนี่ก็คือ อ่าต้องลองเอาไปเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนกตัวนี้นะครับแต่นกนี่สวย นะครับออกโทนสีแดงนะครับนกชอบนะครับ อ่าก็ถือว่ามานะครับวันนี้นะครับอ้าว ครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเก็บนกก่อนนะครับผม เจ้าหลิวหรือเจ้าไม้เศร้านะครับวันนี้ไม่ผ่านเลย นะครับก็เลยจะ ให้พ่อบัตรเลยนะครับนกหลิวตัวนี้นะครับหลิวตันนะครับ เจ้าแรกเศร้าของมาจากพ่อพั่วนะครับ ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลาฝึก นะครับผมนี่ถ้าไม่ตัดสินใจเอาออกมาก็คือ ไม่ได้ออกเลยนะครับอันนี้ก็ได้ยืมพะเนียดนะครับทีมงาน นะครับมา เอาออกฝึกนะครับก็จะมอบให้พ่อบัตรไปเลยหลิวตันนะครับผม เดี๋ยวเผื่อแกเอาไปไล่ทุกวันไล่ทุกวันเผื่อมันดีขึ้น นะครับคือนกตัวนี้คือพูดง่ายๆคือเสียงมันนี่ก็คือแบบ เสียงเสียงใช้ได้นะครับนกตัวนี้นะครับคารมนี่มีทุกอย่างนะครับ เสียงก็เพราะนะครับแต่ว่าเมื่อเช้าก็คือลืมเอาปากมาด้วย <laughs> นะครับก็จะให้พ่อบัตรลองเอาไปลองไล่ดูนะครับผมเผื่อมันขึ้นมันอะไรยังไง นะครับพ่อบัตรนี่หมานกว่าเพื่อนนะครับวันนี้นะ เมื่อเช้าก็ได้แล้วแต่เช้าเลย <laughs> แล้วก็ได้เจ้าหลิวไปอีกนะครับผม อ่ะยังไงเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปเอานกลงก่อนนะครับผม เรามาสรุปคลิปอีกรอบนึงครับผม ตีนภูของจริงเลยครับวันนี้ นะครับก็ใส่ไว้ที่เดิมครับผม อ่าใส่ไว้ที่ นกที่เหยียบนะครับ ทีนี้มันค่ำแล้วนะครับก็ไม่มีที่ไป นะครับก็ใส่ไว้ที่เดิมนะครับ ก็อยากจะแนะนำมือใหม่นะครับเรื่องถ้านกเหยียบแล้วนะครับมัน เป็นไปได้คือต้องย้ายนะครับผมตามหลักเลย นะครับถ้าใส่ไว้ที่เดิมคือมันมันคือมันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าถิ่นเนี้ยนะครับคือมีนกตัวเนี้ยที่เหยียบนี่คือมีตัวเดียว นะครับให้เราย้ายเลยนะครับแต่ผม ไม่มีที่ไป <laughs> แล้วก็ค่ำแล้วด้วยนะครับ ก็เลยไม่ย้ายก็เลยใส่ให้ ให้มันครบ นะครับครบยังไงคือครบ ถึงตอนเย็นเลยนะครับเพราะว่าผมจะ อ่าเวลาผมฝึกนกนะครับเรือเอานกมาต่อนี่ก็คือ เอาลงเร็วสุดก็คือห้าโมง นะก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์ นะครับจะเอานกลงคือต้องฝึกครับ ถึงนกจะได้แล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องให้ได้เวลานะครับคือให้เขารู้ว่าเขาต้องเล่นถึงประมาณนี้นะครับ หรือค่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเร็วสุดของผมคือ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนอกจากจะมีธุระจริงๆ นะครับถึงจะเอานกรีบเข้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ก็คือ ใส่ทิ้งไว้ครับผมอ่าก็แนะนำนะครับถ้าเกิดได้แล้วเราก็ย้ายเลยนะครับถ้ามีเวลานะครับ อ่าถ้าอยากจะได้เพิ่มอีกนะครับย้ายไปที่อื่นเลยนะครับเพราะว่า ถิ่นนี้ก็คือถิ่นตัวที่ผมได้ตัวเนี้ยนะครับมีตัวเดียวตัวอื่นก็มาขันรอบๆนะครับยังไงก็ไม่เหยียบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ถิ่นของเขา นะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับในการ อ่า ใส่นะครับเมื่อได้นก อ่าเฉลยนะครับเจ้าถิ่นไปแล้วนะครับก็ให้ย้ายนะครับผม อ่าเอาละครับผมก็ สรุปคลิปนะครับวันนี้ก็
นี่หน่อยก็ดีละ
โอเคอยู่ครับใช้ได้อยู่หมานอยู่นะครับแต่ว่าสู้พ่อบัตรไม่ได้นะครับวันนี้พ่อบัตรหมานสองแต้ม ครับผม อาจารย์หมูสนใจไม้เศร้าใช่ไหมครับผม อ่าปีนนี่มันเหนื่อยนะครับวันนี้เจ้าหลิวนะคอนที่สองผมไม่ปีนเลยนะครับ โอ้เหนื่อยจริงๆยอมรับอยู่นะครับผมยังยอมพ่อบัตรนี่ปีนวันละ สี่ห้าต้นนะครับ
โอ้
อ่า อ่าเป็นไงพ่อบัตรวันนี้หมานกว่าเพื่อนเลยวันนี้
เกิดเป็นผู้ชายตัวจริง เกิดเป็นผู้ชายตัวจริงฮะ
ฮะ หมานกว่าเพื่อนใช่ไหมวันนี้
ใช่ใช่มัน
สองตัววันนี้
สองตัว
อ่าหมานแต่เช้าด้วยหนึ่งตัว
เช้าตัวหนึ่งตัวแล้วตอนเย็นอีกหนึ่งตัว
แล้วก็ตอนเย็นอีกหลิวตันอีกใช่ไหม
อยู่ตันอีก
โอ้หมานหมานหมาน นะครับผมอ่ะเอาละครับผมก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมนะครับกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปครับจะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระนะครับให้พี่น้องรับชมรับฟังกันอีกนะครับ
เอ้ยอย่าดิ้นนะเว้ย
ท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะรับทราบข้อมูลกันเลยสำหรับผมวันนี้กับพ่อบัตรพ่อบัตรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปแล้วครับ
จันหมูสวัสดีครับผม ครับ
รถคันนี้เหมาแต่เอาไทยดีเลยไหม
ฮะ
ไทย
แน่
ยกไทยหนูในรถในล่าเลย
เออเอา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 นี่เอาวันนี้ห้าต่อเนาะ
นู่นอีกเขาขึ้นมาด้วยนั่นน่ะ
ฮะ โอ้ สี่ต่อห้าต่อกับเจ้าสองอ้าวโอเคครับผมเอาแค่นี้นะครับ พ่อบัตรบ๊ายบายหน่อยพ่อบัตร
บ๊ายบาย
<laughs>
เจอกันพรุ่งนี้
โอ้หมานจังเลยวันนี้พ่อบัตรเรา
มดแดง
อ่าโอ้
มดแดงมดแดง
อ่า ตัวเมื่อวานนี่นะครับที่ เข้าพ่อบัตร สี่เที่ยว
ก็เลย
<laughs> อ้าวให้สมใจไปเลยครับผม ถือว่า อ่าแบ่งกันไป
หมาน หมานเอาไปเลี้ยงเลี้ยงดู
นะครับมันหมานไปเลย อ่าเอาลองเลี้ยงดูนะครับเพราะว่า อ่า ถึงแบบนี้ก็คือ เราก็ได้คัดเหมือนเดิมเนาะพ่อบัตรเนาะก็คือให้พ่อบัตรไปคัดไว้นะครับ
อืม คัดไว้
ว่าเป็นยังไงขึ้นยังไงบ้าง
ไปเก็บไว้
นะครับ
จะสู้หรือไม่สู้ไม่สู้ก็ปิ้ง
อ่า <laughs> ครับผมอ่ะมาแล้วสองตัวผมมาผมเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับพ่อบัตรครับ
ไป เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีครับหวัดดีครับเดี๋ยวเจอกัน
สวัสดีครับสวัสดีครับ